สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกคุณนายตื่นสายนะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะนี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะ จำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 25 เซนติเมตรนะคะจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มจากเส้นยาว 45 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะ ให้เหลื่อมกันประมาณนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวนะคะ ขึ้นด้านบนนะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะจับมา เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 นะคะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมาค่ะ แบบนี้ รวบให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปค่ะ นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ เราจะได้ริบบิ้น4เส้นอยู่ด้านบนนะคะเอามือช้อนที่ฐานไว้ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นไว้นะคะ ต่อมานะเราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงนะคะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี่นะ ต่อมานะคะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่2ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3นะคะ สอดลอดเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับเข้ามาแบบนี้ นะ พอได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามา นี่นะ นะคะ แล้วเราก็พับพาดข้าม3เส้นไปนะคะ จับพาดข้าม3เส้น จับพาดข้าม3เส้นไปค่ะ พาดข้าม3เส้นไปนะคะ จับพาดข้าม3เส้นไป เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี่นะ เราจะจับเส้นนี้นะคะ พาดมานะคะ แบบนี้ แล้วก็ลอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะ จับพาดมานะคะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ สอดลอดไปแบบนี้นะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงนะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ ใครจะใส่เหรียญนะคะ ในขั้นตอนนี้ใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงเข้ามาแบบนี้ นี่นะ แล้วเราก็สอดเก็บค่ะ สอดริบบิ้นลอดเก็บนะคะ สอดเก็บนะ ลอด3เส้นไปนะคะ สอดลอด3เส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะพอได้แบบนี้นะเราก็จะตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะปลายริบบิ้นที่เกินมานี้เราก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะ นะคะแบบนี้นะฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ต่อมานะคะเราจะเอาริบบิ้นนะความยาว 25 เซนติเมตรนะคะจำนวน 8 เส้นที่เราเตรียมไว้นะคะ เราจะเอามาสอดลอดไปนะคะลอด 3 เส้นไปนะแบบนี้นะคะเหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะเหลือปลายริบบิ้นไว้ เพื่อที่เราจะได้เราสอดเก็บอีกครั้งหนึ่งเราจะได้เห็นปลายนะคะเราจะได้สอดได้ง่ายๆนะ สอดปลายแบบนี้ค่ะเหลือปลายไว้ด้วยนะคะเหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วย สอดไปแบบนี้นะคะทุกเส้นเลยนะ นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะพลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ พลิกกลับมาด้านนี้นะเราจะพับริบบิ้นมาด้านหลังนะคะแบบนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะแล้วเราก็สอดลอดเข้าไปในรูนี้ นะ ลอดมาแบบนี้นะคะ พับไปด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะแล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ พับไปด้านหลังแล้วก็พับไปด้านหลังค่ะแล้วก็สอดไป นะคะ พับไปด้านหลังนะแล้วก็พับไปด้านหลังค่ะแล้วก็สอดเข้าไป นะเส้นสุดท้ายนะคะพับไปด้านหลังค่ะแล้วก็พับไปด้านหลังแบบนี้นะคะสอดเข้าไปด้านใน นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้นะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เราก็สอดเก็บนะคะสอดลอด3เส้นไปเก็บ สอดลอดไปบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นี่นะคะบนปลายสีชมพูที่เราเหลือไว้นี้นะ นี่ค่ะเราก็สอดไปแบบนี้เลยง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยากเลยสอดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะนี่นะคะเสร็จแล้วค่ะ พอเสร็จแบบนี้นะเราก็จะพลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ เราจะเอาเส้นนี้นะพับลงมาแบบนี้ค่ะพับลงมาแบบนี้นะคะแล้วก็สอดคล้องเข้าไปในเส้นนี้นี่นะ กดไว้นะคะแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ นี่ค่ะกดไว้แล้วดึงลงมาแบบนี้นะ พับลงมาค่ะ จับพับลงมาแบบนี้นะแล้วก็สอดเข้าไปนี่ค่ะ ดึงลงมานะดึงลงมาแบบนี้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จับบิดลงมาแล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ นะเส้นสุดท้ายนะคะบิดมานะแล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้นะคะได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เราก็สอดเก็บนะคะสอดลอด3เส้นไปเดี๋ยวเราค่อยแต่งอีกทีหนึ่งนะ ดึงสอดไปก่อนนะคะจับสอดลอด3เส้นไป นี่ค่ะ สอดลอดไปค่ะ นะคะพอได้แบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงนะ ค่อยๆดึงไปทีละเส้นนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะสวยๆเลยนะคะเสร็จแล้วนะแค่นี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งได้เลย ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกคุณนายตื่นสายของเรานะคะแบบง่ายๆนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะใช้เวลาไม่นานนะคะเพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะไม่ยากค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ